สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับ สำหรับการพยากรณ์นะครับ ภาพรวมนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็เหลือไม่ถึงเดือนครึ่งแล้วนะครับ ก็จะหมดปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ถามว่าการพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยมีผลดีอย่างไรนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้รู้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ในภาพรวมนะครับของพื้นดวงชะตานะครับ แต่ละลัคนาราศีนะครับ ใครที่ติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าช่องทางนี้จะทำการ นะครับพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้รีบติดตามนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปของเดือนมกราคมนะครับ อาจารย์จะทำการพยากรณ์นะครับ ให้จบทั้งปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็น่าจะไม่เกินประมาณเดือน 5 นะครับ ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับ วนมาจะหมดปีแล้ว หรือติดตามอาจารย์มาแล้วยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ ก็รีบแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์นะครับ ได้ที่ @209 ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งข้อมูลนะครับ ให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ แล้วให้เขียนหัวข้อไว้ด้วยนะครับ ว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วให้รอสักครู่นะครับ บางคนอาจจะรอแป๊บเดียว บางคนอาจจะรอนานหน่อยแต่ไม่เกิน 1 วันแน่นอนนะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำลัคนาราศีที่เป็นตัวคุณเองนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับ ได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วหลายๆคลิปนะครับ บางทีก็มี direct message มาสอบถามว่าทำไมมันไม่ตรงเลยทำไม มันไม่ใช่แบบนี้ทำไมมันไม่เห็นดีเลย อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าอันนี้คือการพยากรณ์แบบภาพรวม เพราะฉะนั้น รายละเอียดที่อาจารย์พยากรณ์ก็จะเป็นภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดหนึ่งเราต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเราเองก่อนนะครับ จะได้ดูภาพรวมอย่างน้อยก็ต้องตรงนะครับกับตัวเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนเลยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ต้อง มาเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอด LINE Official เข้ามาที่ @209 ALRZO นะครับที่เดียวกันได้เลยนะครับ เหตุผลที่อาจารย์บอกนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะครับ ดาวแต่ละคนก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะครับได้ตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันได้เกณฑ์และองค์เกณฑ์แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจไว้ตามนี้นะครับจะได้รู้ว่าอ๋อที่อาจารย์พยากรณ์มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากรู้นะครับเราก็ต้องรู้ลัคนาตัวเองอันที่1นะครับ2เราต้องลองเช็คพื้นดวงชะตาอย่างละเอียดสักครั้งนะครับจะได้รู้ข้อมูลนะครับที่ชัดเจนนะครับ แล้วในปีพุทธศักราช2566 อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับเป็นอีก1ปีนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง4ดวงนะครับดวงแรกนะครับก็คือดาวเสาร์นะครับจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะครับในวันที่1มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเลยจนถึง12กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2569นะครับแต่ในระหว่างนั้นก็อาจจะมีการขยับไปขยับมานะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ดาวนะครับแต่ละดวงนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้พลาดอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกด Subscribe ให้ทางช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel ด้วยนะครับดาวดวงที่2นะครับที่จะทำการย้ายนะครับในเดือนเดียวกันด้วยนะครับคือเดือนมีนาคมนะครับห่างกันแค่7วันนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับในวันที่8มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับแล้วก็อยู่ไปยาวๆจนถึง18กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช2572นะครับ ดวงที่3นะครับ เดือนถัดมาก็คือเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ จะยกเข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในวันที่19เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับจนถึง29เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2567นะครับ ดวงที่4นะครับก็จะ ยกย้ายนะครับในช่วงปลายปีแล้วนะครับก็คือดาวราหูนะครับจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ในวันที่17ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2566นะครับไปจนถึง4นะครับพฤษภาคมปีพุทธศักราช2568นะครับ เห็นไหมครับจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง4ดวงนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า แต่ลัคนาราศีนะครับก็จะเจอ หรือประสบปัญหาแต่ละอย่างนะครับแตกต่างกันไปนะครับตามพื้นชะตาใครชะตามันนะครับแล้วก็การที่จะ โคจรนะครับไปอยู่ในราศีไหนก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวโคจรเนี่ยแต่ลัคนาราศีเนี่ยหลังจากโคจรไปแล้วก็จะอยู่ภพคนละภพซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภพที่แตกต่างกันไปก็มี12เรือนภพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์ไทยก็สามารถติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ ก็เร็วๆนี้แล้วนะครับอาจารย์ก็จะทำการนะครับ อัพนะครับคลิปเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการทราบข้อมูลนะครับที่ชัดเจนก็สามารถติดตามได้นะครับ กลับเข้ามาว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566 จะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพปัตตนินะครับในช่วง 25 มกราคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับไปจนถึง 17 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566 นะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 14 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2566 นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับจนถึงช่วงกลางเดือนก็ถือว่ากรรมปัตตนิก็ถือว่ายังเป็นมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าใครติดตามก็จะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะเนี่ยโคจรเข้าเรือนภพปัตตนิมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่พอหลังจากวันที่ 18 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับจนถึงวันที่ 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับกัมมะมรณะเพราะนั้นช่วงเวลานี้ การงานมันก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนมีเกณฑ์โยกย้ายนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าช่วงเวลานี้นะครับดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ใน เรือนภพมรณะนะครับของพื้นดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าสถานการณ์ตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยก็ต้อง ทำอะไรก็ต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านนะครับ แล้วก็อย่าไปวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับใครได้มีโอกาสได้มาฟังคลิปของอาจารย์แล้วนะครับก็ตั้งสติให้ดีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วนะครับมันเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้นะครับเพียงแต่ว่าให้เรานำสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มาเป็นพลังหรือมาเป็นความรู้นะครับหรือมาเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะ สร้างหรือว่าเดินหน้าขึ้นใหม่นะครับโดยไร้อุปสรรคในสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเอามันมาเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้จะทำอะไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์คิดให้รอบคอบคิดให้รอบด้านนะครับ มันก็จะมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือว่าดาวประจำตัวนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโคจรนะครับเข้าสู่ภพอลิอีกตนุอลิด้วยช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นคือปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่มักเกิดกับตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วตั้งสติให้ดีคิดให้รอบด้าน แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ มันอาจจะประสบความสำเร็จได้ยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่เกิดนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วย ถ้าเกิดพื้นดวงเดิม ดาวคุณได้ตำแหน่งแล้วก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ ต่อให้จรมาในเรือนภพที่เป็นทุลสารภพไม่ว่าจะเป็นอริมรณวินาศก็ดีนะครับ ยังไงมันก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีไม่ได้เสียไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเช็คพื้นดวงชะตาเนี่ยเราไม่ได้มามองแต่ว่าดาวโคจรอยู่เรือนภพใดนะครับ หรือได้ตำแหน่งอะไรหรือเป็นคู่ศัตรูไหมนะครับ เราก็ต้องดูไปจนถึงว่าตอนนั้นตีไวตกอะไรนะครับ ทักษะจรเป็นยังไง ทักษะเดิมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดาวพื้นดวงเดิมเป็นอย่างไรนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ถือโอกาสตอบสำหรับท่านที่ direct message มาหาอาจารย์ด้วยนะครับ ว่าทำไมดวงเรา ฟังการพยากรณ์แล้วมันไม่ดีแต่เราดี หรือเราฟังพยากรณ์แล้วดีแต่เราไม่ดีนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธโคจรเข้าเรือนภพปุตตะในช่วง 27 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2565 นะครับ จนถึง 4 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ถ้าใครได้ติดตามก็จะพอรู้แล้วนะครับ กระดุมพระปุตตะ ยังไงมันก็ถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่เรามีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับ ถ้าเอาตรงประเด็นเลยก็มีมุมมีเกณฑ์รายจ่ายเกี่ยวกับบริวารค่าเล่าเรียนอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าเรามีการลงทุนช่วงเวลานี้ถือว่าไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราจะจ่ายเงินไปแบบไม่จบสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นมุม มีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ และอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับข้อของเดือนมกราคมที่อาจารย์พยากรณ์ล่วงหน้าไปแล้วนะครับว่าถ้าคิดจะทำอะไรช่วงเวลานี้ รออีกนิดนะครับให้ทำหลังจากวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช2566 ไปแล้วนะครับมันก็จะมีตัวช่วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แล้วหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 21 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช2566 นะครับดาวที่เรือนภพ กระดุมพระดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพอลินะครับ แต่ได้คู่สมพลกับเจ้าเรือนยังไงมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอุปสรรคชัดเจนนะครับแต่ถ้าใคร มีบุญสัมพันธ์กับทางอาจารย์นะครับได้เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนล่วงหน้านะครับอย่างน้อยก็หลายเดือนนะครับ คุณก็บริหารจัดการการเงินให้ดีเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าช่วง 5 กุมภาพันธ์จนถึง 21 กุมภาพันธ์กระดุมพระอลิมันมีมุมมีเกณฑ์ที่การเงินจะมีปัญหานะครับ ก็ บริหารจัดการการเงินของตัวท่านให้ดีๆนะครับอาจารย์มั่นใจว่าผ่านไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ แล้วพอหลังจากวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2566ไปจนถึง 10 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับดาวเจริญภพกระดุมพระดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนินะครับ อันนี้ก็อาจจะ มีมุมมีเกณฑ์มีปัญหาเหนื่อยหน่อยนะครับกับเจ้าเรือนเพราะว่าได้คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าการเงินไปเกี่ยวข้องไม่จะเป็นเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วนก็ดีช่วงเวลานี้ บริหารจัดการให้ดีๆ พูดคุยเจรจาให้ชัดเจนถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับให้เหนือกว่าเหตุผลที่มันพึงควรจะเป็นนะครับชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับผ่านอุปสรรคในคราวนี้ไปได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันหนักหนาสิ่งที่มัน ฉกรรจ์หรือว่าสาหัส อาจารย์มั่นใจว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ผ่านพบมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับ กำลังจะเตรียมพบกับสิ่งที่ดีนะครับในพื้นดวงชะตาก็ชัดเจนนะครับคราวนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ในมุมที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่ามันมีมุม ที่จะมีปัญหาหรือมันเป็นได้คู่ศัตรูกับเจ้าเรือนนะครับในเรื่องการเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้ดีมันก็ผ่านไปได้ไม่ยากแต่โดยรวมแล้วนะครับถ้าเรามาพูดถึงเรื่อง คู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับดาวเจริญภพปัตตนิก็คือดาวราหูดาวราหูโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับได้เป็นคู่ธาตุลมนะครับตั้งแต่ช่วง30มีนาคมปีพุทธศักราช2565ไปจนถึง16ตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเพราะนั้นช่วงเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำการสิ่งใดนะครับ ที่ท่านมีคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วน partner มาเกี่ยวข้องด้วยก็ให้พวกเขาเหล่านั้นช่วย ในการที่จะตัดสินใจหรือช่วยในการจัดการแทนตัวคุณนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาว่ากันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะครับ ใครได้ติดตามคลิปของอาจารย์มาก่อนหน้านี้แล้วจะพอทราบอยู่แล้วเพราะว่าดาวเสาร์ดาวเจริญภพอริโคจรมาเป็นอรินะครับได้เกษตราธิบดีเพราะนั้นอริมันชัดเจนอยู่แล้วครับเกี่ยวเรื่องกระดูก ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในมุมมรณะของพื้นดวงชะตาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามคิดอะไรให้มันเยอะนะครับโอกาสจะเป็นโรคประสาทสูงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วช่วงเวลานี้ เรามีคู่ครองเรามี partner มีหุ้นส่วนให้เขาจัดการไปนะครับ เราอยู่เบื้องหลังอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจะดีกว่านะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ